งาวลำปาง
พี่ต้อยเป้ พี่ว่าเป็นห้อยตีนอย่าง
ด้านหลังเป็น อุโมงค์ นะครับอุโมงค์แม่กา
คล้ายๆห้อย
วันนี้เรามา
มันเป็นห้อยตีนคล้ายๆตีนหรือแมวหรือหมา อ่า
เช็คผู้รับเหมานะครับมาเช็ค survey ผู้รับเหมา
ผมว่ามัน
ก็จะ ปูไม้อัด
ใช่น่าจะไม่ใช่
ปูไม้อัดแล้วก็เทพื้นนะครับเทพื้น
มันต้องเป็นฐาน
ก็เอา หินประหลาด ไม้หมอนวาง ล่างนะครับ
ใช่
อีกหลายขั้นตอนนะครับอีกหลายขั้นตอน
ผมว่าเป็นตีนเป็นอย่างในก้าเนี่ย
นะครับมาพร้อมกับสายฝน เนี่ยบรรยากาศ เราก็มาสุดยอดเขาเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็เป็นสุดยอดเหมือนกัน นะครับสุดยอด สูงสุดแล้วนะครับสูงสุด รถไฟก็จะมา
หอยคนแต่นี่อย่างหอยกัดเนี่ย
วิ่งบนนี้แหละ นะครับ
ใจเนี่ยพี่เพื่อน
ก็ ชมวิวกันสักหน่อยนะครับชมวิวกันหน่อย
มันลงไปทั้งลุ่มหรอก
บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำนะครับพร้อมกับสายฝน ไปนะครับไปก่อน